ประธานนักเรียนนะครับ ของพรรค New Gen ครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพัทรภูมิเก่งชัยนะครับ เป็นผู้สมัครรองประธานคนที่สองครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนายศรีส้มเพ็งห่วง ผู้สมัครตำแหน่งรองประธาน
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนายอิทธิกรทักษิณค่ะ พี่เป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อนางสาวศรีสุคนธ์ขุนอินนะคะ เป็นเลขานุการค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวสุภทิพย์จันเกตเป็นเหรัญญิกค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อปุณวิทย์สุภพเป็นหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายปนวัฒน์ผ่องศรีหัวหน้าฝ่ายอาคารสถานที่
สวัสดีครับ พี่ชื่อชัยพจน์พจนวนเป็นหัวหน้าฝ่ายกีฬาครับ
ก็วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ แนะนำนโยบาย แต่ก็จะให้ เร็วเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วมีผลตอบกลับมาบอกว่าเบอร์สองพูดไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพยายามพูดให้เข้าใจขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราหาเสียงไปแล้ววันที่1นะครับ เราก็มีเพิ่มมาบ้างครับนโยบาย แล้วก็ตัดบางนโยบายทิ้งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้พูดอะไร ถือว่าเราตัดทิ้งนะครับ เราบอกไว้นะครับรอบนั้นก็คือเราแบ่งเป็นสองครั้งสองแบบครับนโยบายของเราคือสิ่งที่เสนอให้ทางโรงเรียน แล้วก็สิ่งที่เราจะทำนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ เราจะทำเนี่ยเดี๋ยวพี่อัดจะพูดอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมพูด สิ่งที่เสนอให้ทางโรงเรียนทำนะครับเดี๋ยวก็เร็วๆพูดแต่หัวข้อไม่อธิบายเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ หนึ่งเสนอกีฬา แบดมินตันแล้วก็ Free Fire เข้าไปในกีฬาสีครับ สองเสนอให้ทางโรงเรียนสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาให้มากขึ้นครับ สามเสนอให้ทางโรงเรียนทำชั้นวางรองเท้าตามจุดที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็สี่เสนอให้เพิ่มอุปกรณ์ทำความสะอาดในห้องให้มากขึ้นครับห้าเสนอให้ทางโรงเรียน มีถังขยะสำหรับแยกขวดน้ำตรงจุดทิ้งขยะครับ หกเสนอขอห้องเพื่อคณะกรรมการประธานนักเรียนเจ็ดเสนอให้ทางโรงเรียน ให้สหกรณ์เปิดขายของขนมขบเคี้ยวเพื่อให้ทางเลือกของที่จะกินนะกิน ขนมเนี่ยมากขึ้นนะครับไม่แต่ไม่เกิน8:40ครับแปดเสนอให้ทางโรงเรียนถักผมเปีย เสนอให้ผู้หญิงถักผมเปียมาโรงเรียนได้และรวบผมมาโรงเรียนได้นะครับ ก็คือ สิ่งที่พี่ไม่ได้เสนอเข้าไปเป็นนโยบายนะครับ ก็คือว่า เราจะเอารุ่นน้องมาทำงานกับเราด้วยนะครับ แล้วก็ เราอาจจะมีเสียงตามสายนะครับ ก็อาจจะเป็นข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราจะพูด นะครับ เดี๋ยวให้พี่อาบมาพูดต่อครับ อีกนิดเดียวนะครับ เราทนฟังหน่อย
นโยบายที่เราจะทำก็คือ 1ของหายได้คืน 2แมสฟรีพี่ให้น้อง แล้วก็ 3ประกวดการถ่ายภาพตามหัวข้อที่ได้รับเป็นเดือนเดือน แล้วก็ 4ออมตังปังปุริเย่แล้วก็ <laughs> 5คือประกวดเกมเป็นรายเดือน เราจะมีของรางวัลให้ 6ขวดเปล่าไม่เปล่าประโยชน์ สามารถเอามาเก็บแต้มแล้วแลกเป็นของรางวัลได้ 7เราจะมีฟรีผ้าอนามัยตามตึกต่างๆ และปลอดภัยและสะอาด และอย่างสุดท้าย ก็จะมีการจัดตอบคำถามเป็นรายเดือน และจะมีของรางวัลให้
ก็สุดท้ายนะครับ ขอความเมตตาจากน้องๆทั้ง3ชั้นปีนะครับ เลือกพวกพี่เข้าไปทำงานนะครับ เบอร์2นะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
พิงค์เอาละ
เป็นกระเจี๊ยบที่รู้ว่ามันเผ็ดร้อนและนี่คือนโยบายที่พี่จะทำให้น้อง ที่พี่นั้นทำมันอาจไม่ดูสอดคล้องแต่น้องเราได้ฟังแล้วน้องจะถึงกับร้อง Saving a money ปังปุริเย่ให้นักเรียนถักเปียแล้วมัดผมเท่เท่นโยบายของพี่ฟังแล้วอาจดูไม่เก๋ที่แน่ๆที่ปรึกษากูเป๋เป้
พูดถึง New Gen บอกเลยเขาไม่เบสิกสมาชิกในพรรคพูดเลยอย่างกับเกจิ แนวคิดนโยบายมากมายจนคิดแล้วคิดอีก หัวหน้าพรรคเริ่มหัวใจจะวายจนต้องตั้งสติ นโยบายของหายได้คืนนั้นแสนจะดีเวอร์ จะเป็นถ่ายภาพหรือแข่งขันในโลกเกมเมอร์ จะมีทั้งแลกแจกแถมพูดแล้วยังกับแบงเกอร์ เที่ยวทั่วไทยเราชนะยังไม่เท่าเราเลยเด้อ
เมื่อกี้ผิดคิ้วหน่อยครับ ก็คือว่าเราจะลิปซิงค์ครับไม่ได้แล้วครับกะจะหลอกตา ก็ เขียนผิดครับขอโทษครับ
อืม เออ
ก็ เราก็ฝากติดตามนะครับ New Gen เบอร์2ครับกล้าที่จะคิดกล้าที่ทำร่วมสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลง เพจเรานะครับ Facebook ก็ New Gen dot official แล้วก็ IG นะครับ New Gen slash ไม่ใช่ slash ครับ underscore official มีคนแต่งแรปเขาฝากมาครับ ก็เขาบอกว่าเลือกพรรค New Gen ไม่ใช่ครับเดี๋ยว ถ้าอยากเลือกพรรคที่ดี ต้องเลือกพรรค New Gen แต่ถ้าอยากเติมเพชรในเกมต้อง JPRY ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพรรคหมายเลข2นะครับพรรค New Gen นะครับ ใน